สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มกีต้าร์ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พามากินหญ้าที่คลองนะครับ หลังจากไม่ได้ปล่อยมาที่คลองนานนะครับ เพราะว่า อาเขาตัดยูไปนะครับ แล้วยูมันโป่งนะครับ กลัวจะกินยูเขานะครับ แต่ตอนนี้ยูเขา เลยสอกมาแล้วครับ ก็ใบเริ่มแก่น้องก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ แต่คราวนี้หญ้าก็ขึ้นเยอะครับ แล้วก็พา แพะมากินหญ้าที่คันคลองนะครับ หลังจากไม่ได้พามากินนานนะครับ หญ้าก็เยอะมากนะครับ นี่ก็จะสิ้นเดือนกันยาแล้วนะครับ ไวมากนะครับ เดือนเดือนหนึ่งก็ วันนี้ก็พามากินที่ คลองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยมา นานนะครับ ที่คลองหญ้าก็เยอะนะครับ ฝนที่นี่ยังตกไม่มากนะครับ ถ้าตกถึงกับน้ำแตกห้วยนี่ก็ ดีนะครับ แต่ช่วงนี้โอ้โห แรงมากครับ ไป ท่วมที่ไหนต่อที่ไหนก็ไม่รู้ครับ ที่บ้านผมก็ตกไม่เยอะเลยครับ ตกน้ำยังไม่แตกห้วยเลยครับ นี่ก็ใกล้จะปล่อยได้แล้วนะครับ แพะหนุ่มเรานะครับ นี่ครับ ไว้สามเดือนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ราคาก็ยังขาลงอยู่ก็แต่ก็ กระเตื้องขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ราคา ก็ก็ยังเสียดายอยู่นะครับ อยากจะให้ราคาดีกว่านี้สักหน่อย เราก็ค่อยจะปล่อยไปทีเดียวนะครับ มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ แพะหนุ่มเรา นี่วันนี้ก็พามากินที่คลองนะครับ พามาอัปเดตสักหน่อย ลมก็แรง วันนี้ฝนครึ้มด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ตกจริงจังนะครับเนี่ย ครึ้มมาอย่างนั้นแต่ก็ไม่เห็นจะตกเลยครับ มาหายมาหายตลอด โอเคครับ คลิปหน้าเดี๋ยวพามาอัปเดตใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ